สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ทักทายสอบถามกันเข้ามานะ บางคนก็ทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นมือไลฟ์หรือว่า เป็นมือที่ยกลังอะไรมานะครับ ผมก็จะเลือกแค่บางเนื้อมาเช่ามาแบ่งปันมาทำคลิปแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นมือใหญ่นะครับ ขอออกตัวก่อนนะ ดังนั้นอาจจะเอามาแบ่งปัน อาจจะเอามาโพสต์ในกลุ่มอาจจะไม่เพียงพอกันนะครับ ตรงนี้ก็ <laughs> ชี้แจงนะครับ ไม่ใช่มือใหญ่อะไรนะ ผมก็เป็นมือเล็กๆเนี่ยแหละพี่ เหมือนพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละก็เช่าบ้างเก็บบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะ ช่องของผมไม่ใช่ช่องที่มีพระอะไรมากมาย แต่ว่าก็จะมีเด็ดๆอยู่นะ <laughs> นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเด็ดเหมือนกันนะครับ วันนี้ พามาชมเหรียญยุคแรกนะครับ ยุคแรก ยุคต้นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเลยก็ว่าได้ ยุคที่ยังไม่ดังเลยนะครับ ก็คือเหรียญเสมา8รอบนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละครับว่ามีพิมพ์ครึ่งองค์ด้วย เพราะว่าที่ดังๆเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ เสมา8รอบพิมพ์เต็มองค์นะครับ ที่ ดังๆนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยม ส่วนพิมพ์ครึ่งองค์นี้อาจจะความนิยมอาจจะน้อยกว่าเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ ผมก็ไปดูมานะครับ พอดีได้มาในกล่อง psga ด้วย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะ ตัวอย่างในหนังสือว่า เสมา8รอบพิมพ์ครึ่งองค์เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีหลังยันเนาะ อันนี้เขาบอกพิมพ์หลังยันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบบไม่ตัดปีกด้วย พยายามหาข้อมูลในเน็ตนะ โอ้โห แต่ข้อมูลมีน้อยมากเลยนะพี่นะ ผมพยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะดูว่าเนื้อนี้สร้างเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่หาไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นเหรียญยุคแรกนะพี่ หาข้อมูลยากมาก เพราะว่าช่วงนั้นปี 2561 นี้ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ ดังนั้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ต่างๆนะครับ ก็มีค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็คือ ได้ข้อมูลมาแค่นี้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องของ รายละเอียดของข้อมูลต่างๆที่เพราะว่าปกติแล้วช่องของผมนะครับเวลาดูคลิปเหรียญต่างๆผมจะมีข้อมูลการสร้างต่างๆให้ดูด้วยนะครับไม่เป็นไรเนาะวันนี้ก็ได้มาเพียงแต่รู้ว่านี่นะครับ เป็นเสมา8รอบนะครับ82เป็น96นะครับในวาระที่หลวงพ่อ96ปีนั่นเองนี่ครับเป็นเหรียญชุบทองโบราณนะครับเนื้อชุบทองโบราณสวยมากพี่ดูเผินๆนี่เหมือนทองคำเลยนะ <laughs> โอ้โหดูพี่ผิวนะครับนี่ในกล่อง psga นี่ครับ psga นะครับเรียกว่ากล่อง psga สวยมากพี่สวยมากเลขก็มงคลนะหมายเลข11โอ้โหเลขต้นๆเลยนะครับ นะนี่ครับเลข11นะพี่นะเลข11โอ้โหนะสวยมากเหรียญจริงนะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะความนิยมมีค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ในตลาดก็หาได้ค่อนข้างยากด้วยความนิยมก็คือมันหมุนเวียนในตลาดน้อยก็ทำให้เวลาเช่าหากันมันก็ยากนิดนึงเนาะพี่เนาะเพราะว่า มันไม่มีตัวเทียบมันไม่มีราคาที่แบบคนนิยมมากนะครับหาค่อนข้างยากนะอยู่ในรุ่นไตรมาสนะครับนะเป็นเสมา8รอบเนาะอยู่ในรุ่นของไตรมาสนะครับซึ่งรุ่นไตรมาสเนี่ยถ้าเราดูในหนังสือนี่ก็คือ จะมีหลายพิมพ์เนาะมีทั้งนั่งพานเสมา8รอบแล้วก็นั่งพานหลังเรียบนะครับมีนี่นะครับนี่คือเสมา8รอบเนาะแต่ผมไม่รู้ว่ามีแค่2พิมพ์นี้ไหมนะเพราะพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าได้รายละเอียดมาประมาณเท่านี้นะครับก็เลยนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราชมความสวยเลยเนาะนี่คือเนื้อชุบทองโบราณนะครับ โอ้โหสวยมากนะพี่ สวยมากเลยนะขนาดอยู่ในกล่องนะโอ้โหสีออกทองทองเลยนะเป็นเสมานะครับโอ้โหนะ เป็นอยู่ในไตรมาสนะครับเป็นอยู่ในรุ่นไตรมาสปี61นะครับ โอ้โหนะ สวยมากนะพี่นะ <laughs> นะชุบทององค์นี้มีเจ้าของเนาะพี่เนาะผมโพสต์ลงไปในช่องก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับก็มีเจ้าของตัวจริงนะครับไปอยู่ที่เพชรบูรณ์เรียบร้อยนะครับไปอยู่กับเสี่ยใหญ่เมืองเพชรบูรณ์ <laughs> คงยิ้มเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มาดูคลิปของน้องเนี่ยนะครับแกก็เช่ากับผมประจำเลยครับเป็นปีแล้วครับเช่าหากันเนี่ยนะแกก็เลือกรุ่นที่แกชอบนะแกจะชอบเสมา100ปีนะครับนี่ เหรียญนี้แกก็ชอบแกบอกโหหมายเลข11ด้วยนะราคานี้ หวานเจี๊ยบนะภาษาวัยรุ่นเรียกว่าราคาหวานเจี๊ยบเลยนะครับไม่แพงมากนะครับ นะโอ้โหชุบทองละปี2561นะครับไตรมาสนะครับโอ้โหไตรมาสที่ผมเช่าหาหลักๆก็จะมี ไตรมาสปี63นะครับอันนี้เป็นไตรมาสปี61นะครับ นะโอ้โหสวยงามมากนะพี่นะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่ก็เอาถือว่าเอามาฝากเนาะพี่ๆ FC ช่องของพระเรนสายภูพานนะครับก็จะได้มาชมมาดูเหรียญนะครับ นะครับแสดงว่าปี61นี่ก็คือจะ มีหลายๆรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็ psga เหมือนกันเอามาให้ชมเอามาเทียบความสวยกันเลยอันนี้นะครับเป็นเสมา8รอบเหมือนกันนะครับนี่องค์นี้ผมทำคลิปไปแล้วแหละนะครับแต่มาให้ดูว่าถ้าอยู่ในกล่อง psga ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเสมา8รอบเหมือนกันนะครับดูที่ชื่อนะครับเสมา8รอบนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ที่ระลึกผ้าป่าสามัคคีแจกทหารเนาะอันนี้จะเป็น พิมพ์8รอบนะครับเสมา8รอบอันนี้จะนิยมนะ <laughs> รุ่นนี้จะค่อนข้างนิยมอันนี้เสมา8รอบพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์ ความนิยมจะค่อนข้างสูงนะครับหลักหมื่นเลยนะครับ10,000 20,000 30,000เลยนะครับเนื้อบนนี้ทะลุหลักแสนแล้วนะพวกเนื้อเงินตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็โค้ชสลานะครับทำคลิปไปแล้วแหละนะครับเอามาให้ดูนะครับนี่ครับความสวยนะครับ โอ้โหนะปี2561เหมือนกันเห็นไหมครับปี2560จะเป็น8รอบเนาะจะเป็นรุ่นที่เป็นอยู่ในยุคของ8รอบนะครับนี่เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาชมกันและอีกหนึ่งเหรียญเนาะอันนี้เสมา8รอบเหมือนกันอันนี้พอดี ยังไม่มีตัวจริงเจ้าของตัวจริงนะ <laughs> ตอนนี้กำลังตึงๆกันอยู่นะครับเผื่อมีใครสนใจนะอันนี้เป็น ทองแดงมันปูนะครับโอ้โห อันนี้ก็สวยนะ8รอบนะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะอันนี้จะนิยมนะครับปี2561นะครับ พิมพ์เต็มองค์จะนิยมกว่าครึ่งองค์นะครับ นะพิมพ์เต็มองค์จะนิยมกว่าครึ่งองค์อันนี้ผมพูดถึงความนิยมในตลาดณเวลานี้ให้ฟังนะครับว่าพิมพ์ไหนที่เขานิยมกันนะครับอันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับสีสวยนี่นะครับ2560เนาะอันนี้เนาะ60 61ในช่วงนั้นเนาะ เป็น8รอบนะครับก็ช่วงคาบเกี่ยวของการสร้างพระด้วยนะครับบางทีบางรุ่นก็สร้างในช่วงข้ามปีด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นยุคแรกหน่อยนะอาจจะเป็นยุคแรกที่ผมก็เข้ามาไม่ทันนะ ยุคนี้ผมเข้ามา <laughs> ผมยังอยู่หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่เลย <laughs> ปี60ปี61นี่นะครับยังไปเช่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เข้ามาหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับก็เข้ามาประมาณปี62 63ช่วงนี้นะครับเข้ามาศึกษานะครับก็ ถือว่าทันบางรุ่นนะแต่รุ่นนี้ผมไม่ทันนะได้ไปตามมาเช่าคืนเช่าเก็บที่หลังนะครับที่ราคาบวกแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะเดี๋ยวจะพามาชมไตรมาสเนาะไตรมาส63อีกนะครับไตรมาส63อีกเนาะก็มีเหลืออยู่บางส่วน นี่จะเป็นไตรมาส63นะครับนี่ไตรมาสนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับไตรมาสปี63อันนี้มาให้ชมกันนะครับก็ทำคลิปไปแล้วอันนี้เป็นนั่งพานชุบทองนะจะเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้นะครับอันนี้เป็นไตรมาสปี61อันนี้ไตรมาส63แต่คนละพิมพ์เนาะเป็น6พิมพ์นะครับผมมีจอนี่นะครับไตรมาส63นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับเนื้อสวยๆนะเนื้อชุบทองนะ เนื้อชุบทองนะพี่ชายที่อยู่ กำแพงเพชรนะพี่นะนี่เห็นว่าชอบชุบทองพี่โอ้โหนะ สีปะทะแสงไฟเข้าไปนี่ยิ่งสวยลงยาแดงอีก นะนั่งพานนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ นะครับไตรมาสปี63นะพิงน้ำพานไตรมาสปี63ก็จะมีทั้งหมด5พิมพ์นะครับจะมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่านั่งพานนี่ก็จะนิยมด้วยนะครับนั่งพานนี่ก็จะนิยมนะ นั่งพานนี่จะนิยมเลยนะครับ สวยๆอันนี้เป็นไตรมาส63นะพี่นะไตรมาส63ก็จะมีพิมพ์นั่งพานพิมพ์อันนี้ก็นั่งพานเหมือนกันส่วนนี้เป็นชุดกรรมการเนาะชุดกรรมการนะครับกล่องก็จะต่างกันหน่อยนี่ทองแดงลงยานะครับอันนี้จะหลักร้อยนะครับอันนี้ต่อกรรมการนะครับ นี่เลยนะครับโหนะครับนี่คือไตรมาส63นะวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะมาแบ่งปันกันชมนะครับรุ่นไหนนิยมก็ราคาก็จะตึงหน่อยนะพี่คงเข้าใจนะรุ่นไหนที่นิยมน้อยนะครับแต่พระเอกของคลิปนี้วันนี้ยกให้นี่เลยนะครับไตรมาส61นะครับเป็นพิมพ์เสมา8รอบนะครับ เนื้อชุบทองโบราณ สวยเกริบเลยนะครับหมายเลขเหรียญก็สวยนะครับ หมายเลข1111โอ้โห นะเป็นเลขมงคลด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็จะมีคลิปดีๆมีเหรียญดีๆนะครับมาแบ่งปันมารีวิวมาแบ่งปันกันชมนะครับ นะครับมีเหรียญไหนที่ต้องการแนะนำนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ